วันนี้หยวนจะมาทำอะไรคะ
สบู่
ทำสบู่
วันนี้จะใส่สบู่สีอะไรดี
สีส้มมีสีชมพู
แล้วเรามีแม่พิมพ์อะไรบ้างคะ
มีสีส้มมีสีเหลืองสีแม่พิมพ์หู
แม่พิมพ์ของเราวันนี้เป็นรูปอะไร
นี่มีรูปดาว
มีโดเรมอนมีคิตตี้
มีใจ มีรูปกระต่าย
โดนัท
แล้วก็ผลไม้
อันนั้นนะคะ
มีแอปเปิ้ล
อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลย